ครับวันนี้ก็มาเจอกับ fighter อันดับหนึ่งของไทยอีกแล้วนะครับ Fighter Day เจอกับของใหม่ที่เพิ่งมาเติมสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ ultimate ของดากอนนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าจะได้อัญเชิญหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ทอยเต่าแล้วเป็นเจ้าของร้านเริ่มก่อนเริ่มได้เลย
เชิญครับ
เข้า turn จั่ว เข้า turn จั่วมีแววว่าจะลำบากแล้วหรือเปล่าเนาะ
เอ้ยยังไม่ได้ดูมือดูกัน ตรงไหนครับ
ผมไม่ได้ดูมือเล่นได้หรือไม่ได้ใช่ไหม ช้า
อืม
ช้า จั่ว โอ้ตายแล้ว อ่ะ ดูสิเปิดห้าหาหน่อยฟาเน่มาหน่อย
อ่า
โอ้เจอครับผมหนึ่งใบ
ครับ
ที่เหลือเรียงใต้เดี๋ยวดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ดากอนแอนด์สตาร์เนาะ
ดากอนสตาร์ครับผมมีเด็กถามว่า triple หรือเปล่าครับคือขี้เกียจเปลี่ยน flag ครับไม่ใช่อะไร ก็เป็นดากอน
เอาทั้งสามเบอร์เลย
เด็กถามสามมือหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เออ อ่ะเดี๋ยวเป็นเป้าอ่ะสองกิ้งงี้
เข้าเลยงั้น
เหลือ8ผ่านเลย
ขอ turn draw charge and draw อืม ตอนนั้น defense เท่าไหร่นะ
2,000
defense แค่2,000โอเค transform ไกเทนโอสอง gauge ตัวชั้นหนึ่ง ว้า
ชอบได้ไฮเบอร์เมื่อกี้ด้วยนะหลายคลิปแล้วแต่ไฮเบอร์ต้องไปอยู่ข้างล่างทุกทีเลย
เป็นที่ไปแล้ว <laughs> นั่นสินะ buddy call ขอเลือกหยิบ buddy gift ขึ้นมือ
โอเค
แล้วก็ call การ์ดเซอร์เพนการ์ดเซอร์เพนไปที่ช่องซ้าย อ่ะ battle
โอเคอากาศไอ้ไม่มีอะไร skill พิสดารมากมายนะ
มีตัวการ์ดเซอร์เพนตัวนี้ถ้าตี hit มอนแล้วจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge
ฮิตมอนพลังโจมตีเท่าไหร่ครับ
5,000
พลังโจมตี5,000เลยนุอ่ะเข้ามาเลย
ตีมอนก่อนเลยโชว์หนึ่งที
โอเคเพราะมัน skill hit มอนอยู่แล้วการ์ดได้เกต
อ่ะ การ์ดได้ gauge โอ้ไม่ยอมให้ gauge แล้วด้วย
ไม่ให้
งั้นเอาไกเทนโอตีมอน
โอเคได้
เซอร์รัสโจมตีผู้เล่น
รับเหลือ8
โอเคพันเลย
เทิร์นจู โอ้สักครู่ครับผม stop ก่อน <laughs> อ่ะมาต่อกันนะครับ เมื่อกี้สายเข้านะครับ จั่วมาแล้วนะครับ จั่วมาแล้ว
อืม
จั่วมาแล้วทำยังไงดีชาร์จครับผม
โอเค
ชาร์จจั่ว
อืม
โอเคนะครับ มาเลยฟานี่
อืม
หยิบกิฟฟานี่ครับผม แล้วก็ soul charge ก่อน soul charge soul charge หลังจากนั้น เซตเวทเซต มังกรก่อเด็กทุกใบบวก
อ่า
2,000
ว้าว
เจอฮีโร่ต้องบวกพลังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตีไม่เข้า
อืม defense 6,000
defense 6,000 ตีเป็น 7,000 แล้ว แต่ไอเทม
อืมอืมอืม
และ Thousand Rapier 7,000 เหมือนกัน
โอ้ คลาสสิกจุดจุด
คลาสสิกครับผม ถือว่า stat ยังพอสู้ได้
อืมมาเลย
เริ่มกันเลยเพราะมีอยู่แค่นี้เหมือนกัน ตัวนั้นเดี๋ยวนะ ตัวนั้น hit charge gauge ตัวปัญหาเลยตัวปัญหาตี7ตี
ใช่
7,000 ก่อน ไอ้ที่ไอตัว
ใส่
Serpent ไหมเขาเรียก Serpent ไหม
กาเซอร์เพนกาเซอร์เพนตาย
โอเค ต่อไป 7,300 คริเดี๋ยวนะ ถ้า3คริพี่เดเหลือ8เหลือ8ปั๊บ เรียกน้องมุดมาอีก เวรกรรม
<laughs>
น้องมุดมาอีก เดี๋ยวจะเพิ่งให้น้องมุดมาดีกว่า ไม่สู้เซอร์บรัสครับผม 7,000 ตี
เซอร์เบรัสตาย
แล้วก็ใช้กิฟต์ครับผม
ครับผม
ใช้กิฟต์เอามือไปแปะเกต1ใบ หลังจากนั้นเปิด3จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เปิด3เอาไปเรียงบน แล้วก็จั่วมัน1ผ่านเลย
อ่านแล้วก็ turn stand and draw อืม ชาร์จด้วย buddy gift แล้วก็ดอ อียะ ไลท์เราเหลือแปดอืม อ่ะ buddy call ต่อไปครับหยิบ buddy gift defense ไม่เพิ่มเนาะ defense 5,000ใช่ไหมฟาเน่
ฟาเน่ เดี๋ยวนะ ฟาเน่6เทาซันเลเปีย1
หก อืม อ่ะกาเซอร์เพนอีกรอบ
<laughs>
แล้วก็ อืโจไม่ขึ้นสักทีนะ อ่ะขอใช้
เขียน
buddy gift
อ่าโอเค
นำการ์ดหนึ่งใบยัดโซให้กับเซอร์เบรัส
โอเค
skill ฟูลไฟเซอร์เบรัสถอดโซ ยิงฟาเน่
โอเคดู
โอเค เข้า battle เลย
ตัวนั้นฮิตมี skill ฮิตมี skill
ที่ชาร์จเก่ง
ตีสาม wave ไม่ move
ไม่ move
ไม่ move
ไม่ move นะ
ไม่ move
ไกเฮนโอตีฟาเน่ก่อน
6,000 6,000ยูฟานี่ อืมจะรักดีไหมกำลังคิดอยู่เอาไม่รักก็ได้ไปตาย
ไม่รักแล้วนะไม่รักไม่รัก โจมตีเทาเซนเลเปีย
กาดได้เกจ
เอ้ย
ไม่ให้เกจไม่ให้เกจ
รักจริง ไม่ให้ไม่ยอมให้เกตด้วย
ไม่ให้เกจ
เทาเซนเลเปียอีกที
ต่อเซเดย์ปล่อยเลย
ผ่านเลยงั้น
อยากกลับเป็นแวนการ์ดเลยเคลียร์เลียเคลียร์เลียเข้าเทิร์นจู
มือเหลือสามแล้วแห้งแล้ว
ช้าจั่วผมก็เหลือสามเหมือนกัน
อืม
เอาละ ปึ๊บ
อืมเปิดบล็อกอีกแล้ว
เปิดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เจอไหมครับพี่เจอครับผมแต่ไม่ใช่ไอ้นู้น ตึ๊บตึ๊บเรียงเรียงเรียง
อืม
คิดดูก่อนนะ อ่ะลงไปเลยอย่าคิดมากมีอยู่แค่นั้นพลังไอ้นี้บวกด้วยก็จะเป็นห้าห้าบวกจากเวทอีกเจ็ดเจ็ด
โอ้ยแรงเว้ย
เจ็ด เดี๋ยวนะเราจะห่วงหรือเปล่าเราจะห่วงหรือเปล่าอ่ะเริ่มเลย
อืม
เดี๋ยวนี้บวกคลิไหมวะเดี๋ยวดูก่อนนี่โอ้ไม่บวกคลิ ไม่บวกคลิแต่ว่าตีถึงอยู่แล้วตึบตึบ คิดหน่อยสิคิดหน่อย ผมลิงก์เลย
ลิงก์เลย
14,000อ่ะลิงก์เลย14,000
14,000
อ่ะ
ตีไปไหน
ตีกัน
ลิงก์ตีกามีห้าเกต เมื่อกี่ใบ
มือตอนนี้มีสาม
โอ้ผนึกสี่ทิศไป
<laughs> ผ่านเลยผ่านเลย
safe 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 เอา turn stand and draw อืม charge and draw เอ้ยอะ เอาไงกับชีวิตดีอย่างงี้ อืมใน drop ไม่ work เท่าไหร่ ไลท์ก็8เอาละงั้นลุยอย่างนี้แหละ
มา
battle
จัดมาดิ
เอา attack เลย
เดี๋ยวนะ
move ไหม
พลังตีของกาดคือเป็นเท่าไหร่นะ
กัด
5,000
5,000ครับ
5,000 5,000ยังไงเขาต้องตีมอนโอกาสสูงและกัน แต่ว่าเราก็จะไม่เหลืออะไรหรือเปล่าอ๋อ
อืม
รอบนี้ใจดีผมมูฟมา
มือ 3ใบ move บอ
เอาแต่ เหลือ3ใบ
อืม
ไม่กล้าเหมือนกัน
มือ 3ใบ move ใช่ไหม งั้นเอาเซอร์เบรัสตีข้างก่อนเลย
เซอร์ตีข้างบ่อยเลย
กาเซอร์เพนตีกลาง
เข้าแผนแล้วทีนี้
อืม
บวกเป็น8
defense 8เหรอ อ๋อ
defense 8แล้วก็น่าจะกลายเป็น10,000
อ๋อ โอเค
ครั้งเดียวนี่แหละ
ลืมถาม defense ลืมถาม defense อ่ะไม่เป็นไร
ตาย
ตีต่อ8,000ผ่านเลย
ไป จุ๊บ โอ้โห โอ้โหดีไหมวะ เรียกอะไรก็ไม่ได้อัลติเมทก็ไม่ได้ ต้องจั่วให้ได้ฟานี่อย่างเดียว เฮ้ยฟานี่ออกมาดิ ฟานี่
draw
ไม่ได้ เดี๋ยวพี่เดย์กิฟเท่าไหร่นะตอนนี้
หนึ่งกิฟ
1กิฟเพราะว่าไอ้กิฟนึงไปอยู่อันที่2แต่ปัญหาคือว่า
อยู่ที่เกต
ถ้าติดสถานะกิฟ2ลงมามันจะไอ้นู้นนี่หว่า
อืม
ลงมามันจะไอ้นู้น ตีไม่ถึงแล้ว ตีไม่ถึงแล้วผ่านเพลินให้ free turn เลย
เฮ้ยโอเค
มือเหลือ3ใบ free turn ไป
stand and draw เฮ้ย ยังชาร์จต่อ charge and draw
กิฟอยู่ไกลแล้วนะตอนนี้กิฟอยู่ไกลแล้ว
อืม กิฟอยู่ไกลใช่ใช่ไม่เป็นไรมี buddy gift หนึ่งก็ยังได้อยู่
โอเค
อืม อ่า ไม่มีอะไรเลย เปลี่ยนมือได้อยู่นะ เลือกที่จะเปลี่ยนมือเหรอ อืมประกอบชิ้นส่วนไล่
อืม
เอากิฟฟินขึ้นมือแล้วกัน แล้วก็ลงกาลี่
อ๋อกาลีโอเค
skill กิฟฟินเข้า soul ตัว
อืม
Armor Charge นะครับถูกนำเข้าสู่ soul ด้วยค่า cost หรือความสามารถของ Armor Knight ได้ชาร์จหนึ่ง gauge
เกต
เอ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้ทำอันนี้ให้ไปก่อนจั่วก่อนจั่วก่อน
จั่ว ก่อนจั่วก่อน
จั่วก่อนแล้วก็ค่อยชาร์จ gauge
โอเค
อืม จั่วขึ้นมาเป็น เอาละ
เกตก็มีพอแล้วฮะ มาเลยมาเลย
เยอะแยะมากมาย Battle
มาเลยครับ
เขาแปดอะนะ อ่ะตีทีละสองนะ สอง
เหลือ6
สอง
เผากาลีหน่อยครับผม
ตาย อ่ะสองอีก
เหลือ4
เอาเลยอืม
เฮ้ยจัวฟ้านี่
กิมมัวเด้
ผมทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย ตายแล้วตาย
ชาร์จเอนดอร์ไป
เดี๋ยวนะตอนนี้โตของพี่เดย์มีอะไรบ้างนะตัวนั้น
อืม
ตัวโซของไอตัวไกเทนโอ
เพเนเทต มีแค่เพเนเทต
มีเพนใช่ไหม
มีแค่เพน
มีเพน มีเพน มีเพน
มูฟ มูฟมาก็จะตีทะลุไปเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย อ่ะชาร์จดูดิ จุ๊บ โอ้ไม่ทันแล้ว อ่ะ ลงมาดูโซ่หน่อยครับผมเอาเดี๋ยวนะ
ขอโซ่เหรอ
อ่านก่อนเมื่อเข้าสู่สนามเลือกการ์ดบนสามคู่แข่งหนึ่งใบ ถอดโซการ์ดที่เลือกนั้นหนึ่งใบลงดอกคือผมเลือกได้ใช่ไหม
อ่าใช่อย่างนั้นก็เลือกได้
ถอดโซการ์ดที่เลือกตัวเพเนเทตนะครับผม
อืม
ครับและมีแค่นี้เลย
อ่าอย่า
โอ้ไอ กิมมัวไม่ขึ้นอ่ะ ยังดีมันตี5,000นะหน้าห้าหลังห้าตีเซอร์บรัสครับผมตีได้แค่เซอร์บรัส
นะห้าละห้าตีเซเวอรัสเซเวอรัสตาย
มาเลย
เลือดเหลือแค่สี่มือสองใบเขา turn จัว อะไรกันนี้ เลือดเหลือเท่านั้น ไม่ชาร์จละกัน เพราะว่าเลือดเหลือสี่เหรอ
ได
ชาร์จดีกว่า
้
ชาร์จแอนดอ ของเลยนะอึ๊บ เอ้ยไม่มีอะไรเลยเลือดเหลือสี่อะลงการรีไปอีกตัวไม่ยัด
ไม่หยัดด้วย
โอเค pattern
อ่ะกลางหมดไหมแค่นี้พอ
กลาง
อ่ะยอมยอมยอม
กลางไปเลย ต้องถือไม้ตายอยู่แล้วคนนี้
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ตาสองที่แพ้เริ่มก่อนเริ่มได้เลย
ได้เลย
ปึ๊บ จัว โอ้โหแม่งพอทีอย่างนี้แหละ พอทีอย่างนี้คิดหนักเลยโอ้ตายแล้วมาดีเกินพอรอบนี้ ชาร์จไปไหนดีวะเอาชาร์จนี้แล้วกัน
<laughs> ดีเกินด้วยนะหลายกาจ
มาดีเกิน ดีดี ดีเกินอ่ะ ฟานี่ครับผม
ครับผม
หยิบคลิปหยิบคลิป เดี๋ยวได้มีมือให้เอาเข้าไปหรือเปล่า อ๋อแป๊บหนึ่งครับผม
ครับ
อ่ะต่อกันเลยถามว่าดึกแบบนี้ใครมาส่งนะครับเขามาส่งไมเตอร์นั่นเอง
อืม
อุ้ย บวกพลัง
โอ้โห แต่หัววัน
ไม่รู้จะเซตก่อนทำไมด้วยนี่น่าจะขู่แต่ไม่เป็นไรจ่ายไปก่อนเพราะว่าเราไม่รู้เกรดเริ่มต้นเผื่อได้ของดี ตีเลยครับ3ครี
เข้ามาเลย
เหลือ7หลังจากนั้นโยนกิฟโยนกิฟ
อืม
ไปไหนดีวะ มือดีแบบนี้มือดีแบบนี้ เอาใบนี้แล้วกัน แล้วก็เปิด3ใบ เปิด3เปิด3เรียงบนจั่วผ่านเลย
Turn draw อืม charge and draw ฟาเน่ defense พาเน่6,000เนี่ย
ก็ไก่เทนโอตั้ง8,000กูอะไร
งั้นลงไกเทนโอเลยก็ได้
<laughs> ไก่เทนโอมาเลย
ชาร์จแจมแจมลงสบลัด
แต่ได้อยู่
แย่ เอาไงดีนะ
อืม
หนึ่ง gauge เหรอ ต้องลงแบบนี้นะ กาเซอร์เพน
อุ้ย
และ เมทัลพิซเนอร์ เมื่อลงนำการ์ดบนมือหนึ่งใบ เข้าสู่ soul item จากนั้นเลือก Brave Machine ไม่เกิน2ใบได้รับ power 3,000 จนจบ turn
เอาเลย
เอาละเอา กันซาร่าเข้า soul ไป
แล้วก็บวกไกเทนโอกับไอตัวนั้นเหมือนเดิมใช่ไหมตีฮิตใช่ไหม
เอาบอกตีฮิตตัวนี้ 3,000 ดังนั้นดู defense แค่
6,000
6,000 นี่บวกคนนี้
ก็คือตีแบบ ตี8,000แล้ว
ตี8ตี8ตี7
โอ้โห
มา
บ้าบ้ามากอ่ะ
โอ๊บไหม
มุอยู่ดีอ่ะ
โอ๊บอยู่ดี อ่ะเปิดด้วยการเซอร์เพนเลย
เป็น9,000
เอ้ย แอดโดตี
อ่ะที่เหลือก็ เรียงหน้ามา บึ้ม
ตี
บึ้ม
พันเลย
จัว ชาจัว
อืม
ไม่รีบดีกว่าเนาะไม่รีบไม่รีบ ปึ้ม item 6,000
ไอ้ยา
มาแล้ว แต่ปัญหาคือต้องเล่นให้เร็วกว่าพี่เดย์เพราะว่าพี่เดย์พอกิฟต่อมันจะระเบิด item ได้ชักจะลำบากเหมือนกัน อ่ะเริ่มเลย
เดอะเบลัสเข้าโซไปแล้วอ้าวไม่ตีเหรอ
เดี๋ยวเนี่ยเริ่ม battle
อ่าเอาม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 า
ตีไอตัวเบสแมชชีนอ่ะ ไอตัวด้านข้างด้านข้าง
อืม อ่าตาย
มาเลย
มาโด ชาร์จ แอนโดร อืม10 life เหรอ
10 life
อืมนะ ขอเลยกันเวลสอง gauge double attack battle เลย
โอเคมาเลยครับ
สอง
ปั๊บเหลือ8
double attack
ปั๊บเหลือ6
ไอโอตีอีกสอง
ขาได้เกต
ผ่านเลย
จัว ของดีนี่ จ้าจัว อายาไม่น่าเลย
<laughs> อะไรกัน
ไม่น่าเลยแต่ต้องทำ buddy call แบบไหนดีเดี๋ยวนะเอากิฟไหนดีนิดนึงนิดนึง อุ้ยฟานี่เอาฟาเม่
อืม
full art ทับบน รอบนี้ผมขอเป็นกิฟ light
อ่า
ขอเป็นกิฟ light นะครับเพราะว่า นี่สตาร์แจ็คบูธเกจู
<laughs> คุ้มเลย
แหมพอดีเลย เสียดายกิฟฟ้านี่เหมือนกันนะ
อืม
เสียดายกิฟเหมือนกันแต่ก็ประมาณนี้ แล้วตอนนี้ผมตีด้านข้างไม่ถึงนี่หว่า ตีด้านข้างไม่
8,000อ่า
1,000 8,000อ่ะถ้างั้นก็ต้องเป็น ultimate มาเลยไม่รู้แพ้ไม่แพ้ไม่รู้เล่นก่อนแล้วของใหม่เดี๋ยวไม่ได้เล่น
มาเลยเออ
เดี๋ยวรุ่นได้ไม่ดูก่อนแป๊บนึงขอดูในดอกก่อนลืม <laughs> 1 2 3 โอ้ 4แล้วนะมี4ใบพอดีเป๊ะ
อืม
มังกรก่อนเลย4ใบได้เล่นแล้ว คว่ำคลิป2คว่ำ
อืม
ก็ดูสิ ตัวสีทองมาจ่าย2เกตบัดดี้คอ2วางทับ monster บนสนามเราไม่เกิน1ใบ
โอ้ยสามโซสองโซเลย หนาตึบ
มีอะไรดีดูดิ ตีเราสามารถรีมูฟมังกรก่อเหล็กได้ถ้าเกิดแต่ว่าต้องตี monster นะมันจะได้รับบวก1ที่แล้วก็เพน
โอ้เพนิกอื้อหืออื้อหือ
ก็คือถ้ามูมากลางก็โดนประมาณนั้น
อืม
อ่ะ เริ่มเลยดีกว่า
ครับ
มีอุตส่าห์มีนี่ไม่มีอ่ะ ตีไอตัว double attack ด้านข้างก่อน8,000นะผมตีทีเดียวถึงแล้ว
กายาเหล็กไหลบวก5,000 counter attack
บวก5,000ได้โซกะ
อืม เอ้ยอย่าทำกันเบล
มันไม่ได้ทั้ง turn ใช่ไหม
บวกแค
มันแค่ทีเดียว่เนาะทีเดียว
จนจบการต่อสู้ใช่ใช่
อีกทีหนึ่ง
เฮ้ย double เลยเหรอ
ย้ำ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 
งั้นก็กายาไปที่สอง
เดี๋ยวนะกายาไปที่สองเนี่ยพี่เดจะเป็นตูดเท่าไหร่ตูด13,000
ใช่ใช่
ยอมก็ได้
เอ้ยอย่า ตัวตียังไม่มีแล้ว
ผ่านเลยแต่ก็เสีย991 2ใบถือได้อยู่
อ่ะตี item ไม่เตี๋ย
อ๋อไอเทมโอยาตีก็เข้าเกรด5อีกแล้วชีวิต แล้วแบบผมไม่ลิงก์ว่าเมื่อกี้
<laughs>
ตีเข้าเกรด5เฮ้ยเขาต้อง retire ตัวนู้นเกรดก็ไม่มีอ่ะตีกลาง
ปีกลางเหลือห้า
ยอมให้จั่วก็ได้ ไม่เชื่อหรอกว่าจะมี buddy มาทับ
จบนะ
จบจบจบ
turn draw charge and draw ถุยไม่ขึ้น battle เลยงั้น
มาเลยครับ
life เหลือเจ็ดเหรอต้องเก็บข้างแล้วนะตีข้าง8,000
ได้เกจ
อ่า8,000อีกทีนึง
ลาก่อนอันติเมต
เฮ้ย double attack
เดี๋ยวนะปั๊บปั๊บ
5,000เลย
ห้ากิมัว ไม่มี
เอ้ยเอ้ย
ปึ๊บ โอ้ไม่มีอะไรเลย
ได้เวลาเอาจริงได้เวลาเอาจริงของผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน
อ่ะเริ่มทั้งนั้นก็ต้องลูกผู้ชายวัดกลางแล้วมาเลย
มาเลย
เข้า ตีกลาง
มือกี่ใบ
มือมี3ใบ
มือมีสามใบเหรอ
เกตมี2เอง
เกตมีสองใช่แต่ จะเสี่ยงก็ยากอยู่ เดินหน้าเข้าจั่วได้คือแพ้เหมือนกัน อืม save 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 กันแต่
อ๋อโอเคโอเค
มองพี่ทางแก้วหมดแล้วอือฮึ
ผ่านเลยอุ้ยการ์ดกันเยอะเว้ยรอบนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง
draw charge and draw เอ้ยได้แล้วได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ ตัวสองใบ
โอ้ขึ้นแล้ว
หนึ่งใบ สองใบ อืม
ต้องขอไปชาร์จเกตใช่ไหม
ใช่ ไปไล่ต่อ call Super Machine เปิดเจ็ด
ยังไม่เจอนี่คือหมดเลยนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดเออ ดูแป๊บ ได้แล้ว Hyper Energy
โอเค
เดี๋ยวใต้กองไล่เลย Hyper Energy ตี gauge สองสามสี่เฮ้ยมี gauge แล้ว
มือ มือเท่าไหร่ตอนนี้
มือสองใบ
มีเซเบรัสเปล่าจัดมาดิ
ไม่มีอะดิ เอาไงกับชีวิต
ก็ตีทำเวฟเอาคิดมากแล้ว
ไป สองกลาง
เหลือสาม
สองกลาง
อ่ะไม่ต้องคิดมากกาดเลยไหล
โอเค อ่ะต่อ double attack
เหลือสอง
ผ่านเลยผ่านเลย
<laughs> ก็ เดี๋ยวมือมีเท่าไหร่นะสองใบเหรอ
สองใบเท่านั้น
โอ้ชีวิตลำบากลำบนกิฟก็หมด
อืม
หนทางชนะมีไหมโซมีอะไรบ้างครับพี่เดย์ไม่มีอะไรใช่ไหมโซ
โซไม่มีอะไรเลยไม่มีเทค
ไม่มีเทค อืมอ่ะ ดูโซหน่อย
เอาอีกแล้ว
แต่ก็ไม่ได้มีเทคอะไรก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ
อ่ามีผลอยู่
อ่ะเริ่ม
เอาตัวไหนดูดโซอะ
อ๋อมีผลเหรอ
เทอร์เบลัสกับกันชาร่าอือหือ
เอากันชาร่าครับเดี๋ยวเซิร์ฟแล้วจะหลุดได้ไหมเอา
อ่าถูกต้องถูกต้องมาเลย
ลิงกลางสี่คิ
ลิงลิงกลางสี่คิเข้ามาเลย
เวทครับ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ชาร์จเกตแน่นอนผ่านเลย
เอ้ยบูไม่ได้ดิ
อ่ะยอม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 
ยัดการไปหมดแล้วยอมนะจั่ว
ยอมยอม ไม่เป็นไรได้หน้าปกสวยๆด้วยอัลติเมทถือว่าโอเคแล้ว